ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชียงราย สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักริด อุไรรัตน์ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านกิจการองค์กรบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนกล่าวว่า True Corporation ยังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่อย่างใกล้ชิดนอกเหนือจากภารกิจหลักเรื่องการดูแลการสื่อสารให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างต่อเนื่องทั้งทีมงานดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและส่งรถโมบายชุมสายเคลื่อนที่เร็วประจำจุดฉุกเฉินต่างๆที่ให้บริการได้ทั้งสัญญาณมือถือและ Wi-Fi แล้ว ยังพร้อมสนับสนุนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยล่าสุดร่วมกับกระทรวงมหาดไทยส่งทีมงานกระจายกำลังลงพื้นที่ติดตั้งจุดให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สาย Wi-Fi by True ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครอบคลุมพื้นที่ในศูนย์พักพิงศูนย์บัญชาการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอเมืองและอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายรวม สิบสี่ จุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่ได้สื่อสารต่อเนื่อง เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Farm Expo สองพันยี่สิบสี่ ผนึกกำลังพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนเปิดตลาดสินค้าการเกษตรไทยมุ่งยกระดับสู่ภาคเกษตรมูลค่าสูงด้านการยางแห่งประเทศไทยนำโดย นายณรงค์ศักดิ์ใจสมุทรรองผู้ว่าการด้านธุรกิจและนายโกศลบุญคง รองผู้ว่าการด้านบริหารร่วมนำเสนอเทคโนโลยีนวัตกรรมรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปของการยางแห่งประเทศไทยเพิ่มมูลค่ายางพาราสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวสวนยางที่ดียิ่งขึ้น กรุงเทพ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาชีพของคนในแวดวงการเกษตรไม่จำกัดอยู่เฉพาะในแปลงเกษตร ทว่าในห้องแลบก็มีบุคลากรที่ทำงานอยู่เบื้องหลังการได้มาซึ่งสินค้าและบริการด้านการเกษตรคุณภาพเช่นกันบริษัทเจียไตจำกัดผู้นำธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรของไทย ขอชวนทุกท่านร่วมรับชมซีรีส์วิดีโอในแคมเปญตัวตนคนเกษตรตอนที่สองที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและพัฒนาสินค้าให้ได้ตรงตามมาตรฐานกับอาชีพนักเคมี ศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพลธรรมโชติ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากายภาพและสนับสนุนบริการ ให้การต้อนรับพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี พร้อมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนนทบุรีในการเยี่ยมและสอบถามอาการเด็กนักเรียนจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนเกิดเพลิงไหม้ที่เข้ารับการรักษาพยาบาลตลอดจนให้กำลังใจแก่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนทั้งสองรายเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก